嗨，大家好，我是明珠，สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำเมนูอาหารจีนนะคะ อ่าเมนูชื่อว่ากุยซิงหมี่นะคะ ก็จะคล้ายๆเอ่อหน้าหน้าไทยนะคะ หน้าหน้าของไทยนะคะ มาดูวัตถุดิบกันนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ โอเคค่ะ ก็จะมีนะคะ มีไก่นะคะ แล้วก็มีบะหมี่เหลืองนะคะ มีกระเทียม ข้าวโพดอ่อนนะคะ มีเห็ดฟาง แล้วก็มีไผ่ ไผ่อะไรนะ ไผ่ภาษาไทยเรียกว่าไผ่อะไรนะ ไผ่หวานค่ะ แล้วก็มี แป้งข้าวโพดนะคะ มีพริกไทยค่ะ มีน้ำมันงานะคะ แล้วก็มีน้ำมันหอย มีน้ำมันนะซอสเห็ดหอมค่ะ มีซีอิ๊วขาว มีเกลือ มีน้ำตาลทรายนะคะ ส่วนผักเราสามารถเปลี่ยนได้นะคะ ว่าเราชอบกินผักผักแบบไหนแล้วก็ใส่แบบนั้นได้เลยค่ะ แล้วก็เป็นกุ้ยช่ายขาว ถั่วงอก ผักกาดขาว พวกนี้เราก็ใส่ได้นะคะ ตามใจที่เราต้องการเลยนะคะ เราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ค่ะ เรามาหมักไก่กันนะคะ ก็จะมีนะคะ เหล้าจีนนะคะ มีเกลือนะคะ ค่ะ ตัวนี้จะเป็นน้ำมันงาค่ะ ใส่เพื่อให้ไก่มันนุ่มนะคะ นุ่มและหอมอร่อยค่ะ แป้งมันค่ะ พริกไทยนะคะ ไว้พอประมาณนะคะ แล้วก็ขยำนะคะ ขยำให้เข้ากันนะคะ ค่ะ หมักทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะคะ ค่ะ ค่ะ อันนี้เป็นหมี่เหลืองที่เราจะไปทอดนะคะ เราเคาะแป้งให้ออกออกมาก่อนนะคะ ก่อนจะไปทอดเราเคาะก่อนนะคะ เคาะแป้งที่ติดแน่นแล้วก็ออกมาก่อนนะคะ ค่ะ ขยบขยบให้แป้งออกมาให้หมดนะคะ โอเคค่ะ ไปทอดกันเลยค่ะ ค่ะ เรามาดูทอดหมี่กันนะคะ ค่ะ ค่อยๆวางนะคะ วางสลัดสลัดกันนะคะ ไม่ต้องวางเป็นก้อนนะคะ ค่ะ นี่ทอดหมี่กรอบนะคะ พลิกก่อนนะคะ โอเคค่ะ อันนี้ได้ที่แล้วก็เอาขึ้นมาเสร็จน้ำมันไว้ก่อนนะคะ ค่ะทีนี้เรามาผัดกันนะคะ ค่ะ ใส่น้ำมันนิดน้อยนะคะ ใส่กระเทียมค่ะ ให้กระเทียมหอมหน่อยนะคะ ใส่ไก่นะคะ ค่ะพอไก่สุกแล้วก็ใส่ดอกไม้หวานนะคะ ค่ะตามด้วยข้าวโพดอ่อนค่ะ สักครู่หนึ่งนะคะ ค่ะ ก็เห็ดฟางนะคะ ซอสเห็ดหอมค่ะ ซีอิ๊วขาวนะคะ น้ำมันหอยค่ะ พริกไทยค่ะ น้ำตาลทรายนะคะ เกลือค่ะ น้ำซุปกระดูกหมูนะคะ ค่ะทีนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ไปรับสามีก่อนได้เลยค่ะ ค่ะทีนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ โกยซีหมี่ของเรานะคะ เมนูง่ายๆทำอร่อยนะคะ ลองทำดูที่บ้านได้นะคะ ค่ะใครเอ่ออร่อยแล้วหน้าตาสวยงามนะทำมากๆนะคะ ใครที่ชื่นชอบอาหารจีนก็ติดตามช่องของเราไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะมีเมนูใหม่ๆมาฝากเยอะๆนะคะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนแค่นี้นะคะ เจอกันคลิปหน้าเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ใจเจนบ๊ายบาย บาย วันนี้เราจะมาทำเมนูอาหารจีนนะคะ มาดูกันว่าทำยังไงให้อร่อยนะคะ วันนี้จะเป็นเมนูโกยซีหมี่นะคะ ภาษาจีนก็โกยซีหมี่นะคะ